ห่างอันนี้ไป พี่เก่งก็ปิดคอมดิ
ปะ ใช่
แล้วอย่าลืมขอ e-tag
อ๋อ ย้ำให้หน่อย
อะไรคะ
ย้ำ
อย่าลืมขอ
เดี๋ยวให้ดูได้ไหมคะว่าเข้าไปตรงไหน
e-tag ภายในวันเท่านั้นนะครับต้อง
เดี๋ยวพี่
request ไปเลยพิมพ์เป็น message เข้าไปว่าจะเอา
เนี่ยค่ะ
e-tag นะครับ
มี คือสมมติว่าถ้าเพื่อนๆมีออเดอร์แบบนี้ใช่ไหมคะให้กดเข้าไปตรงนี้ พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บให้กดไปที่ contact seller ค่ะ
สบายให้ดูหน่อย
เนี่ยพอกดไปที่ contact seller เสร็จปุ๊บ
ร้านแตกไหมคืนนี้ แตกไป6 ล้านอ่ะแม่
เจ็บแล้ว
ให้ใส่
เกือบ7
ที่อยู่แบบนี้นะคะบอกว่าขอออกเอกสารแล้วก็กดส่งได้เลยนะคะแล้วก็เพื่อนๆต้องขอ e-receipt ภายในวันนี้เท่านั้นนะคะไม่งั้นเราจะไม่ได้นะคะอันนี้พี่ปูย้ำนะไม่รู้ได้ยินไหม
แม่ดู
รับ e-receipt ได้
แล้วมันใส่ iPhone ได้
แล้วก็รับ e-receipt ได้ทางอีเมลเท่านั้น
เนี่ยมันใส่ iPhone ได
ใช่ต้องรับใน้อีเมลนะครับ ต้องพิมพ์ที่อยู่อีเมลอะไรให้ครบนะ
วันนี้เท่านั้นนะคะ
ราคามันยังได้1,300 อยู่ปะอ้อหมดแล้วมั้ง1,300อ่ะ ราคาเต็มไม่ใช่1,300นะ
ราคาเต็ม 2,290
2,200
นี่เขาลดลงมา 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ยังได้1,300อยู่ตรงเนี้ยคือจริงจังซีเรียส
ใช่
พี่เก่งของเรามีป้าใบเนี้ย สีแดงอ่ะ เอาเราเอาลงมาดิใช่ไหม
พี่ขอดูใบน้ำตาลหน่อยได้ไหม
น่ารักมาก
ลดเยอะ
แล้วใส่ละปรับได้อ่ะ
3,000 กว่าบาทเหลือ 2,000
1,300 พี่ปูซื้อตั้ง1,500
นึกออกปะ
อันนี้น่ารักนะ
เกินไปมาก อันนี้ก็ลดอ่ะ ไม่ได้แล้วนะหมดแล้วนะ
ทุกคน 1,300 คือราคาที่ถูกมากนะครับ ใครจะกดได้เลยนะ
น้องพีถือตะกร้าไหนคะพี่พีถือตะกร้าไหนคะ
อันนี้เหรอตะกร้า 20 ครับ
พี่จุ๋มขออีก200,000ได้ไหม พี่พีขออีก 200,000ได้ไหม
เอาค่ะ
ได้ ขอจอยขึ้นได้ไหม
ขอให้มันได้แบบ
ทุกคนใครรอจอยอยู่วะให้ตะกร้าสุดท้าย
ทวนทวนทวนเนี่ย ขออีก200,000 ได้ไหม
เข้าใจ
เอา
ใครอยากเอาจอยเร็วๆ
เอา จอยตะกร้าสุดท้ายแล้วคือจอยคือตัวที่ขายดี
นี่เตรียมอัดวิดีโอ
ดูหลังบ้านให้หน่อยมันใจนี่แล้วอะ
สุดๆของเขาเนาะ จอยคือตะกร้า
จอย
ที่ทุกคน request เนาะ17
เธอแต่เชื่อฉันอันนี้ก็ลดเมอรี่สีแดงที่สุด
จอยคือรุ่นที่เป็น
เกี๊ยว
เกี๊ยว และเป็นรุ่นที่
กำลังเก็บของนะคะ
คนใช้เยอะมาก
เก็บรอก่อนได้
เก็บของได้เลยค่ะกำลังเก็บของนะ
ๆมา
เก็บรอเดี๋ยวเราเอาแค่
คะ เนี่ยเดินเดินออกได้เลย
อ้าวทำไมจอยโซเอาแล้วอะ
มันหมด แต่เอาอันนี้ก่อนเมอรี่ดีมาก เชื่อหนูจริงๆ ยังไงเมอรี่ก็ยังที่สุด
ปักเบอร์รี่ก่อนก็ได้
Exclusive Thailand
Exclusive Thailand มันแบบมันไม่ใช่แบบว่ามาจากไหนได้ไปต่างประเทศเธอก็ไม่ได้ เพราะว่าเธอต้องซื้อที่ไทยเท่านั้น แล้วเราไลฟ์กันอยู่ 16.9ละ และเราไลฟ์อยู่ที่ช็อปเท่านั้น
มา
แล้วเราต้องไปแล้วเพราะตอนนี้เขาเริ่มปิดไฟแล้ว
เราจะเอาจอยให้จริงๆ
ไหน ยังหลังบ้านไม่
ใช่
คนละอย่างอื่นอย่างอื่น
ไม่แต่เมื่อกี้ไม่ถึง
จะถึงแล้ว
จอยยังไงมีไหม
จอยมาไหม
อะจอยโชว์ให้ดูก่อนเผื่อใครอยากได้ไซส์ใหญ่สีนี้สวยมากแม่เวลาเอามาแล้วก็แม่สายข้างหน้าแม่ใช้ผูกแบบนี้นะคะนะแล้วตัวเนี้ยมันสามารถปรับสายได้แบบนี้นะปรับสายได้แบบนี้เลยนะคะนะแล้วก็เปิดมาแบบนี้ลด เมอรี่ยังไงก็น่ารักพี่จุ๋มอะ
ไม่งั้นลุกเหลือไหมล่ะครับ
จอย
เติมจอยแล้ว
อุ้ยเติมจอยได้ซื้อด้วยได้ไหม
เนี่ยไลฟ์อยู่
เติมได้ทุกสี
ยกไว้นะคะ
ยกเว้นเมทัลสีนี้ค่ะ
เอา
ทุกคนใครจะรอจอยนะจอยราคาเต็มคือ
เติมแล้วจ้า
ปักจอยให้หน่อยนะครับ ใครมาทันจอยตอนจะเลิกนี่โชคดีเลยนะครับเพราะราคาดีที่สุด
เมอรี่ราคาดีมากเหลือ1,300อ่ะ
มาแล้วราคาจอยราคาเต็มคือ
จริง
3,350 ตอนนี้คูปองจับเหลือ 2,392 บาทนะเลือกได้ทุกสีของหมดไปแล้วหลายรอบมาก กดได้เลยครับ
จอยสีขาวสวยมาก จอยสีขาวไปไหนคะพี่พีค่ะจอยสีขาวต้องซื้อ
จอยเขาไม่เติมให้นะตอนแรกอะตอนนี้เติมแล้วนะใครจะเอาจอยเลยครับ
สวย iPad ใส่ได้ปะไปแล้วค่ะ ไหนอะ
ขออีกอันเดียวขออีกคนเดียวก็อีกนึง
จอยอะ
ขอ iPad หน่อยดิ
ราคานี้
ขอ iPad หน่อยดิ
จะบอกว่าปกติอะ
อีก100เดียว
3,000 3,000
อีก
อุ้ยใส่ iPad ได้
ได้แล้วได้แล้ว
แต่ว่าใส่ได้แบบอย่างเงี้ย
ทุกคนที่มีจอยนะที่มีจอยอยู่ในตะกร้ากด จ่ายได้นะ
เครียดอยู่อุ้ยฉันเอาสีขาวดีกว่าเอาเพิ่มอีก
เราทำ7 ล้านภายใน3 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้น
โอเคทุกคน
ไป
เราต้องลงแล้วจริงๆนะแล้วก็เติมจอยให้ใครอ่ะ
เร็ว
อย่าได้จอยกดนะครับจะได้
นี่ดูสารได้โอกาสเติมจอยให้นะ
นานมากเขาไม่ยอมนับสต็อกให้ตอนแรก
เดินไปขายไปขายยังไงแม่ เอาคุณก็ท้องให้เขาทำตามไปด้วยแล้วน่ะ เดินไปขายไปพี่พีทำไงอ่ะ
ไม่ได้เอาของออกจากร้านไม่ได้
เขาจะจับเอาเลยสิ เธอซื้อเธอคิดอะไรไม่ออกเธอบอกว่ามาช้ามาที่หลังเธอซื้อเมอรี่ไป
อ่ะ
เขาไม่รู้คิด
เขาบอกว่ากี่ล้านใช่ไหม
มาเรามาถ่ายรูปกันให้ทุกคนแคปพร้อมกันมา
ขอถ่ายด้วย
เอาสีขาวหมด
ทุกคนครับ
เหลือแต่ silver นะคะจอยเหลือแต่ silver นะ
มาพร้อมยัง
จอยเหลือแต่ silver นะคะ
ทุกคนจริงๆเราไลฟ์จนห้างปิดแล้วขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เธอแต่ว่าวันนี้ราคาดีมากจริงๆ
จริงๆ
โอเค เก่งมากค่ะ
ก็
ราคาดีมากจริงๆขออีแท็กก็คือ
เพราะทุกคนนะครับ
ทักไปหลังบ้านก็คือทักไปที่ร้านค้าค่ะทักไปที่ร้านค้า
ขอบคุณนะครับวันนี้ปิดที่7.3 ล้านนะ7.3 ล้านขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ
หนูยังซื้อสนุกอยู่เลยอะ
ให้ทุกคนแคปก่อนเลยพี่พีท
จริง ยังไงคะพี่พีท
ไม่พี่พีทยืนแอคกันเลยสอง
อ๋อ
วันนี้เราปิดที่เท่าไหร่คะ
คน
7.3 ล้านครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ
คารินค่ะ
แล้วก็พยายามเอาราคาที่ดีที่สุดให้เนาะราคาลีนรอบนี้ที่ทุกคนได้ก็ดี
เอ้าพี่พีสุดยอดแล้วฉันไม่ได้ทำอะไรเลยดิ เอาเป็นไรอ่ะนอยอ่ะ
เก่งทั้งคู่ค่ะสุดยอด
ขอบคุณนะครับ
นักขายทั้งคู่เลย ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะเดี๋ยวพี่ปูเอาไปลงไว้
สนุกครับ
ให้ดูกันนะคะ
ซื้อของไม่ทันด้วยซ้ำ
ใช่จริงๆจริงของเราที่ยืนอยู่เนี้ยเป็นแสนแน่ๆซื้อกันทุกคนนะ
หน่อยอ่ะ
โอเคนะครับขอบคุณทุกคนใครมีของในตะกร้านะ แล้วอยากจะได้ของอ่ะกดจ่ายตังค์ไว้นะเดี๋ยวราคามันเด้งครับจริงๆพอลงไลฟ์อะราคานี้
เฮ้ยทำไมตอนนี้อันนี้มันถูกขนาดเนี้ย มันเหลือ1,300เองอะ
ตอนแรกพี่ซื้อ1,500
หนูก็ซื้อ1,500หนูยกเลิกได้ปะแล้วหนูมาซื้อตอนนี้ได้ปะ
มันน่าจะไม่ทันแล้วแหละเราก็จะปิดไว้
ไม่จะบอกอย่างนี้ครับก็ เดี๋ยวนะก็ก่อนลงเนาะก็จะบอกว่าอันนี้เป็น carlyn Thailand นะครับซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องตามกฎหมายเนาะก็คือเอามาจากเกาหลีเลยแล้วก็เป็น carlyn Thailand เลย
เราปิดไฟได้เลยค่ะ
ตอนนี้
เราปิดไฟได้เลย
มี shop มี
พี่ปิดไฟได้เลยจริงๆปิดได้เลย
shop ใน TikTok แล้วก็
เก็บได้เลย
จริงๆอ่ะ เขามีหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่4ห้างแล้วนะครับเราอยู่กันที่สยามดิสคัฟเวอรี่นะ carlyn Thailand อีก3ที่ที่เหลือมีแฟชั่นไอส์แลนด์นะมีเมกะบางนา แล้วอีกที่หนึ่งอยู่ที่ไอคอนสยามนะครับก็มีทั้งหมด4ที่นะ4ที่ถ้าใครจะไปดูของจริงก็ไปดูได้นะครับ โอเควันนี้จบแล้วนะ ขอบคุณทุกคนมากครับ
จริงทุกคนแบบน่ารักช่วยแบบกันซื้อแบบพี่พีคะมันกำลังจะถึง
แต่
7.5 ล้าน จริง ยอดยังวิ่งไม่ยอมหยุดเลย
เราต้องไปไล่ที่ห้างแล้วล่ะค่ะ
ไม่ดู ทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับ
กิฟก็ยังไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะ พยายามหาสินค้า
อยากได้กิฟ
แบบที่มันแบบโอเคราคาโอเคอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆเนาะ
5 ล้าน
พี่ภูไทยแล้วพี่ภูไทยอ่ะใช่
หมดอะ เมอรี่น่ารักมากเดี๋ยวจะเห็นหนูถือ
กูจะไปลงค่ะ 7.5 ล้าน มันกำลังจะเข้าที่ 7.5 ล้านค่ะ
อ้าว
เดี๋ยว มาแล้ว
มาแล้ว
เย้ 7.5 ล้าน
เราก็ถ่ายรูปกันเลยดีกว่าค่ะเธอรีบกด ยังไม่ได้ลงไลฟ์เร็วๆมาเราถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะ
มาเราจะถ่ายรูปรวมใช่ไหม มา ทุกคนราคามันยังเป็น flash sale อยู่นะลงไลฟ์มันจะเด้งนะครับใครจะเอากดได้เลย
เร็ว เร็วเร็ว จอยอีกรอบมันไม่ได้แล้วแม่มันเติมไม่ได้แล้วเติมจอยได้เหรอคะ
ต้องลองถ่ายไปด้วย
เติมได้เหรอ
ถ่ายไปเลยค่ะ
เติมไปเลยแอบเติมเร็วๆเดี๋ยวเขาเติมจอยให้พี่เก่งปักจอยไว้หน่อยเร็วเดี๋ยวเราถ่ายรูป
ขอบคุณครับ
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปไม่ได้เตรียมกลับบ้านแล้วนะคะ
เดินเดินเดินไปเลยไม่เป็นไรไลฟ์เขาเปิดไว้ยังไม่หมดนะไปได้เลย
เหลือแต่สีเทาไง
ทุกคนของในตะกร้าราคา เดี๋ยวนะดูให้
พี่เก่งจอยตะกร้าอะไรคะ นี่ไงอยู่ตรงนี้ไม่เห็น
จอยอ่ะราคา 2,795 นี่ราคาแฟลตนะครับกดได้นะ
เออ
เอาไหมขอตัวโชว์ทั้งหมด
พี่หมูขอตัวโชว์ทั้งหมด
จะเดินไปด้วย
ขอภาพนิ่ง
ถ่ายนี่ก่อนไหม
ขอเดียว ว่า จอยังกดได้นะคะ
จอยยังกดได้นะ
จอยได้ยกหมดสีขาว
วิอ่ะเติม
สีขาวหมด
เรียบร้อยแล้ว
หมดแต่สีขาวเร็วๆจอยใส่ iPad ได้แต่ว่าจะโผล่มานิดนึง กำลังกลับบ้านนะ
โอเค เราไม่ถ่ายรวมเนาะถ่ายรวมสิมาสิ
ถ่ายรวมค่ะ
มา
เข้าไปได้เลยนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
งั้นเราถ่ายเลยได้ค่ะ
ทุกคนเนี่ย
เข้าได้เลยนะคะเข้าที่
จ่ายเงินไม่ได้ใช่ไหมแม่เป็นเหมือนหนูเลยหน่อยอ่ะ ของเมอรี่เมอรี่ราคาถูกมากแล้วราคาหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่คือนี่เลยนะเมอรี่อ่ะ2,000
ตะกร้าหนึ่งครับ
กว่าบาท
ใครถ่าย ใช่เดี๋ยวถ่าย
เมอรี่เหลือ1,000 กว่าบาทมัน
ทีมเข้าไหมคะ
หิ้วไปงานคือสวยมาก หิ้วไปงานคือสวยมาก
ทีมเข้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่พูดให้เข้าได้
พี่ผิดพี่ผมอยู่กลางไหมกลางไหมคะ
เข้า อ๋อโอเค
ราคาเด้งหมดแล้วเหรอ
ตรงนี้นะคะ
ราคาเด้งหมดแล้วนะครับ
กล้องนี้นะคะ one two three โอเคพี่ปูเย่เย่อะไรได้เลยนะคะเย่ เรียบร้อย
ขอบคุณครับทุกคนราคามันเด้งแล้วจริงๆก็ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้นะ
เด้งแล้วแสดงว่าคูปองก็หมดด้วย
เราพยายามจะหาสินค้า ที่โอเคมาเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ด้วยนะคะ
พี่ยามจะโกรธแล้ว